สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ มาเฮ็ด ข้าวปุ้นเฮ็ดน้ำยาขนมจีนสู่กินแนมเขามาเบิ่ง ข้าวปุ้นมื้อนี้ซื้อมาสองโลคาดว่าสิกินอยู่ดอกจักติ้วหนึง น้ำยานี่ที่เป็น น้ำยาตีนไก่ใส่เลียดใส่ลูกชิ้นใส่นั่นใส่นี่บ่ได้ใส่แต่ผงชูรส มีผักหลายๆบานนี้บ่หลายอย่างฮะพี่น้องเลย มาซิมาลืมตึมตำ จัดเข้าไป โอ้ปะโต แมนตีลาอืม เขากินฟังเสียงสักก่อนพี่น้อง กินฟังเสียงให้ก่อน อืม ผัก กะหล่ำ เนี่ยมีหมากผักใส่มีโหระพา ใส่สักก่อน ถ้ากินกับน้ำกะได้คือกัน มานี่น้ำยานี่ ตักเด้อพี่น้องเลย เขาเอิ้น น้ำยา ส่วนตีนไก่หรือว่า ผาเบียไก่นะครับ กินเต้าใส่น้ำยาลงไปหอดลูกชิ้นโอ้ยครับ อันนี้เขาเอิ้นน้ำยา น้ำยาข้นจวนเพราะว่าไปหลายหม่องรสชาติบ่คือกัน เฮ็ดแล้วก็บ่คือกัน มือขึ้นอยากก็แซ่บมือบ่ขึ้นอยากก็แล้วไป ลองมึงเด้อ มาบัด อืม ว่ามันสิถ่ากินเย็นๆบ่แม่นมันก็ยังไอห่วยๆขึ้นคือเก่า มึงเด้อพี่น้องเอ้ยบัดเอาชิมมันซะก่อน อืม ไปที่หนึ่งเลยเนี่ย มาพี่น้องผู้ใดพอนั้นได้กินข้าวเที่ยงมากินข้าวเที่ยงกันเนี่ยใกล้เที่ยงเลย อืม โอ้ พัก มามามากินกัน อืมนี่ครับมาละ ขอเอิ้นครับ อืม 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 อืมบอกยางตัวบอกยางไฟ ให้ได้ไปลองกินข้าวเที่ยงน้ำกัน มื้อนี้ก็หัวตะว่างละเฮ็ดงานแล้วสำบายใจกินข้าวแซ่บๆกินข้าวปุ้นแซ่บๆ อือหือ ครับวันนี้ฮะ ไปบ่ทันได้ กินข้าวเที่ยงไม่ไม่ ไม่แบบ แต่อยากเอาคำเขาเคยคุยบุญเด้อ คือสมัยเป็นเด็กหน่อย อืม อืม ยังมันไม่ก็ รั่วครับ อืม อืมอร่อยทุกอย่าง มามาพี่น้องบ่ได้บ่ได้กินข้าวเที่ยง มากินน้ำกันมื้อนี้เป็นวันของนาง อากาศก็ดีอากาศก็ แจ่มใส เพราะว่ามื้อเช้าฝนตกไปแล้ว ลงไปตลาดไปซื้อของ บ่ได้ไทยพี่ไปน้องเบิ่ง ยากอยู่ <laughs> ฟ้าวแห้ง อือหือ อืม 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 จะไปมากกว่าดีเขาตายเลยเขาตรงนี้ตัวซอยเด้บางถ้ามันจะดีได้ตายเขาจะจะ การกินกับปุ่นดีๆเนี่ย เขาต้องมีตัวซอยหันเนี่ย มามึงจะคำเงี้ยวันไหนกับว่าได้ยัน อืม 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 คือบอกตัวเด็ดได้พี่น้อง การกินกับปุ่นกินยังไงยังว่ายังมันดีเขาตา หาได้มางุ้มตาไป อืม แล้วเขาก็ลุยบอกยังไงบัดนี้ อืม เฮ็ดเอง กินเองแซ่บเองเฉย อืม กินผักอะไร กินอะไรเลยจังเลย เพิ่นมาหรอวะ โอ้เรื่องเงี้ยว่ะ ทั้งเผ็ด ทั้งจับ มันนี่สาธิตวิธีการกินกินตีนพี่น้องกินตีน จับผักจับเนี่ย ยังบ่เห็นหู กินแบบนี้บ่เลียบไอ้ฮอดหมูฮอดหมาบ่เล่นเนี่ย อืม อืม คุณกรอบพี่น้องเลย มันไม่หงไว้กวางไว้อย่างนี้ก่อน การกินตีนเขาจะไปกินทีละครั้ง เขาจัดให้มันครบคู่ เมื่อแต่มันสิยัง เดือบเดียงดัง อืม เนี่ยของมันอยากใกล้กินกับ เรียกกับว่าตัดหามเลย อืมจับ อืม คนสองถัดจับนะ จับบอกจะนี่ว่าที่ว่าผู้ตายจะได้ผู้อยู่บนเนี่ย อืม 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 มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเผื่อว่าจะกิน โอ้เที่ยง กินน้ำนี่อีกสามสิบนาทีเจอกันใหม่ มันดีย่อยนะ อืม ต้องกี่โมงกี่โมงตายอยู่ มานี่ อืมใกล้จะกูนั่น ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผู้ใดมักคลิปนี้ หรือว่ามักอยากให้เฮ็ดหยังก็ลอง คอมเมนต์มาเบิ่งสิหาหาเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดให้นะเฮ็ดบ่ได้ก็สิแล้วไป ถือว่าบ่ได้เว้า สำหรับคลิปนี้ ก็พอส่ำนี้ซะก่อน อ่า สบายดีครับ